คุณรู้หรือไม่ เดิมสถานีโรงพยาบาลไถจงไม่ได้มีเพียงโรงพยาบาล แต่จากจุดนี้เดินเท้าเพียงหนึ่งนาทีก็จะถึงจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง เส้นทางเดินริมน้ำหลิวชวน ลีอูชวนริเวอร์ไซวอล์ หลิวชวนในช่วงกลางวันจะให้บรรยากาศสบายๆด้วยน้ำใสและพืชพันธุ์ตลอดแนว ซึ่งเหมาะสำหรับการออกไปพักผ่อนหย่อนใจนอกบ้านของครอบครัว ส่วนหลิวชวนในตอนกลางคืนก็เต็มไปด้วยบรรยากาศโรแมนติก เดินเลียบภายใต้แสงไฟสว่างไสว ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับคู่รักที่จะมาเดินเล่นที่นี่ยามค่ำคืนอีกด้วย ขอแอบกระซิบว่าหลิวชวนยังเป็นแม่น้ำที่มีลมหายใจสายหนึ่งด้วยนะ ตอนที่ถูกสร้างขึ้นได้เลือกที่จะสร้างถังเก็บน้ำไว้ข้างใต้เพื่อดูดซับน้ำ และเป็นที่กักเก็บน้ำเพื่อใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ได้เช่นกัน ไม่เพียงแค่นั้นนะ ใต้แม่น้ำยังมีแม้กระทั่งท่อระบายน้ำแบบซึมผ่านเพื่อปรับแหล่งน้ำระหว่างฤดูแล้งและฤดูฝน สร้างพื้นที่ยืดหยุ่นที่ดูดซับน้ำเหมือนฟองน้ำ ถือเป็นแม่น้ำที่สุดยอดแห่งหนึ่งไปเลยละ คำบรรยายของสถานีนี้จบลงแล้วสามารถเลือกฟังคำบรรยายของสถานีอื่นๆได้ในรายการตัวเลือก